FD Expo 2024 ตอบโจทย์สังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมสิทธิผู้พิการ ขับเคลื่อนเมืองธุรกิจสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล มูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงวัฒนธรรม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ ประจำประเทศไทย และพันธมิตรจัดงานใหญ่ส่งท้ายปี Thailand Friendly Design Expo 2024 มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 8 ในวันที่ 12-15 ธันวาคม 2567 ณ ฮ101 ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาค่ะ
ก็วันนี้ต้องขอบคุณนะครับทางพี่อ๋อยกฤษณะนะครับที่ได้ให้เกียรติเชิญผมมาเปิดงานในงานมหกรรมอารยสถาปัตย์จัดมา 8 ปีแล้วนะครับแถมยังได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ในหลายวงการสะท้อนให้เห็นนะครับถึงความตื่นตัวในประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบอารยสถาปัตย์หรือว่า Friendly Design ประเทศไทยของเรานับวันจะมีทั้งผู้สูงอายุและพี่น้องคนพิการเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นการมีมหกรรมเช่นนี้จะสะท้อนให้เห็นถึงนวัตกรรมต่างๆเทคโนโลยีต่างๆที่เกิดขึ้นและจะลดช่องว่างระหว่างความพิการหรือว่าทำให้พี่น้องที่ต้องใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนั้นมีอิสระในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับวันนี้ก็มีสินค้าหลายอย่างนะครับทั้งด้านยานยนต์ด้านนวัตกรรมที่จะใช้กับบ้านหรือแม้แต่สิ่งที่จะสามารถใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อทำให้พี่น้องผู้สูงอายุหรือคนพิการนั้นมีอิสระในการใช้ชีวิตได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณครับพี่อ๋อยที่ได้กับทีมงานนะครับที่ได้จัดงานดีๆเช่นนี้นะครับวันนี้เราจัดกันถึงวันที่ 15 ใช่ไหมครับพี่อ๋อย
ใช่ครับ
นะครับก็รีบมานะครับก่อนที่สินค้าจะหมดนะครับแต่ถ้ารถยนต์คงยังไม่หมดนะพี่อ๋อย นะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าในปีต่อๆไปนะครับทางพี่อ๋อยและทีมงานจะจัดงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนำสิ่งดีๆครับมานำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนพี่น้องคนพิการพี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มที่ต้องการใช้อารยสถาปัตย์นะครับขอให้จัดงานดีๆเช่นนี้ไปทุกๆปีทุกๆปีครับ
มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
ครับสวัสดีครับก็วันนี้ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมนะครับมหกรรมอารยสถาปัตย์ครั้งที่ 8 นะครับ ซึ่งผมเองก็ได้มาร่วมนะครับเกือบทุกปีนะครับที่ได้มีการจัดของทางพี่อ๋อยนะครับ ผมคิดว่าในปีนี้นะครับสิ่งที่เราได้เห็น ความแตกต่างมากมายก็คือเรื่องของจำนวนคนนะครับ แล้วก็พันธมิตรต่างๆ ที่เข้ามาร่วมนะครับ ผมคิดว่าทุกฝ่ายให้ความสำคัญในเรื่องอารยสถาปัตย์แล้วก็ที่สำคัญคือให้ความร่วมมือครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พี่อ๋อยเองเนี่ยได้ทำและประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้มีความเสมอภาคได้รับการบริการนะครับ แล้วก็ได้เข้าถึงนะครับ เหมือนกับที่บอกครับว่า ในเรื่องของความที่ว่าในสโลแกนในปีนี้ว่าไงนะพี่อ๋อย
แตกต่างหลากหลายมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกันครับ
คือแตกต่างหลากหลายมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับเป็นสโลแกนที่มีความชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ในนามของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ผมก็ได้นำทีมนะครับจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเข้ามาร่วมในงานอารยสถาปัตย์มาตลอดนะครับ แล้วก็ได้มองเห็นถึง แนวโอกาสในการที่จะร่วมมือในการที่จะให้อุตสาหกรรมต่างๆ ได้เข้ามีส่วนร่วมในการพัฒนาสินค้าและบริการนะครับ ก็เพื่อสำหรับคนทุกคนตามสโลแกนที่ทางพี่อ๋อยได้วางไว้นะครับ เพราะว่าจะได้ให้ทุกฝ่ายมีความสุขร่วมกัน มีความเท่าเทียม มีความเสมอภาคซึ่งกันและกัน ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ เพราะฉะนั้นสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจะให้ความร่วมมือนะครับ แล้วก็ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรของอารยสถาปัตย์ตลอดไปครับ ขอบคุณครับ